ค่ะพบกับช่องเกียวตาพากิน Channel นะคะ
พูดดังๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับเจ้าตาผักกิน
มาพบ
Channel นะคะ ตอนนี้จะมาปล่อยปลากันค่ะ ปล่อยปลานะคะ ปล่อยปลาช่อน ไปรอแม่ด้วยดิ แม่ก็อธิษฐานเลย แม่เร็วๆ สับ
นี่นะคะใหญ่มาก
น้องก็สับสัตว์ได้หลายมาแม่ถือน้ำให้ อธิษฐานได้อธิษฐานปล่อยปลา
นั้นเป็น
ถ่ายน้องด้วยถ่ายนี่ด้วยถ่ายน้ำด้วยถ่ายวิวนู้นไปทางหน้าดูวิวหน้าด้วย
สะพาน
วิวให้เธอถ่ายไปสวยๆแล้วก็ สวยไหมคะสวยไหมคะตอนนี้สวยไหมคะแล้วก็ถ่ายไปนู่นด้วยถ่ายไปบนด้วย
อ่ะเร็วๆรอคนเดียวเนี่ย ไม่ผ่านนะ มานี่
ถ่ายไปหันไปข้างบนด้วย
โหสูงมากเลยนะคะตอนอยู่ตรงนี้
ผ่านในโทรศัพท์อธิษฐานปล่อยปลา
ถ่ายดีๆถ่ายวิวดีๆ นั่นน่ะ นู่นน่ะค่อยๆหัน ดูน้ำไหล ถ่ายนี่ถ่ายไกลด้วย ถ่าย
นี่นะคะ
อ๋อนี่ฟ้ามานี่แม่จับหนูไปยื่นที่ตรงน้องอ่ะ
เดี๋ยวแม่นี่ถุง นี่หรอก
ปกติมันต้องถ่ายกล้อง จับต่อกันไปที่ยกเดีย จับต่อแม่ ไอเดีย ไม่ไหวปลาแล้วยังไม่ทันได้ปล่อย
ขอเธอมาปล่อยนะขอเธอไปดีนะ มีความสุขเจริญรุ่งเรือง ใครๆก็จับไปกินนะ
เฮ้ยปล่อยเลย เมื่อยแล้ว
ไม่ปล่อย เฮ้ยเอาหัวไปนู้น
ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก
เอาหัวหันไป
เอาหัว
เออหันหัวไปลูกไป
นะ
ไปไปไปหนีไปหนีไปลูก
อะไรไหมหางกระดิกแล้ว
ไปไป เอาหัวไปนู้น
ให้
หัวเอาไปนู้น
จับหัวออก
เออไปแล้วลูกไปแล้วไปลูกไปแล้วไปแล้ว
ไปละ
หนีพ้นนะลูกนะไป
อย่ามาหมอบอยู่แถวหินนะ
เออ
เดี๋ยวเขาลงไปจับได้อีก
จับ ได้ปะ
เดี๋ยวมันมีแรงมันก็ไปมันเหนื่อยอยู่
เออไปแล้วไปแล้ว
เออไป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  มันติดหินไง
ติดหินอยู่
ไปไม่ได้
<laughs> ไปแล้วไม่กัดแล้ว ไปแล้วตอนนี้ไปแน่
ไป
<laughs> บ๊ายบายป๋ายัง สิงโตบายป๋ายังลูกบ๊ายบายป๋าก่อนบ๊ายบายป๋าก่อนบ๊ายบายป๋า
ไม่ได้อะคิดถึง ต้อง ให้เขาไปลึกๆหน่อย
ทุกคนดู
อืม
สูงมาก
<laughs>
มา
อย่าถ่ายเดี๋ยวให้ขึ้นไปก่อนแม่ถ่ายลำหลัง อืม เขาเอามาทิ้งไว้ทำไม
อ๋อ ใครเขาเอามา
เออ
ลอยคาน
เออ
แล้วก็ทีมันโทรมา
อืม
ดัง แล้วส่งไป อยู่กับอุ่นไง ไปกินหมูกระทะกันไหมเนี่ย บอกว่าไงโทรมาทำไมจะปล่อยปลากัน
เฮ้ยแม่ดูไอเดียไปนั่งเลย
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ออกมาทำไม
ดูข้างล่าง ก็สูงอ่ะดูข้างล่าง
เอ๊ะ
แม่ดู พี่แอนส่งในนั้นนะหรือส่งไว้ให้เดียว
ว่าน้ำอุ่นจะคุย
อ่ะบอกบ๊ายบายดิ อ่ะบอกบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คุณกำลังใจให้แบบนี้ต่อไปนะคะ
อ่ะ stop ตรงไหน
เหนื่อย
โอ้ย